สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะ เอ้ยคอนเทนต์วันนี้นะคะดิฉันพูดเลยว่าดิฉันคิดอยู่นานมากว่าจะทำดีไหมเพราะว่าเฮ้ยแต่งหน้าให้สุดแล้วหยุดที่คุกนี่ไม่เอานะแต่ว่าอะไรฉันมีความรอบคอบเพราะว่าวันนี้นะคะนั่นคือพาเลตตาสายเขียวนะจ๊ะสายเขียวที่ว่านี้ก็คือแบบ <laughs> มันคือเมคอัพนะคะที่เราไปเจอมานะในแบบเว็บอะไรอย่างเงี้ยต่างๆแล้วมันก็มีแบบอะไรบางอย่างที่คิดว่ายังไงอ่ะนั่นก็คือพาเลตนะคะที่แบบว่าได้แรงบันดาลใจมาจากกัญชาตำมาทั้งหมด3พาเลต3แบรนด์นะคะว่ามันมีอะไรบ้างจริงๆในท้องตลาดมันมีเยอะกว่านี้แต่ว่าที่เราเห็นว่ามันแบบน่าสนใจก็จะมีแบบ3อันนี้นะคะมาดูกันว่าพาเลตที่ได้แรงบันดาลใจมาจากกัญชานะคะเขาจะแบบว่ารูปร่างหน้าตาเป็นไงแล้วก็แต่งบนตาเนี่ยจะเป็นยังไงโอเคติดตามชมได้เลยค่ะอ่ะก่อนจะไปไหนนะคะน้อยหนึ่งจะต้องไม่ไปคุกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวฉันบอกก่อนนะคะว่าพาเลตที่ซื้อมาทั้ง3ตัวนี้นะคะไม่มีส่วนผสมของกัญชาอยู่ในนั้นนะคะไม่ใช่ว่าแต่งไปแล้วเบนไปเบนไปเบนมาว่าไงฮะ <laughs> ไม่ใช่ไม่มีอะไรแบบนั้นนะคะก็คือเป็นแบบได้แรงบันดาลใจมาจากกัญชาหรือว่าเขาจะใช้ชื่อว่า cannabis sativa นะคะก็คือเป็นแบบน้ำมันที่ได้ส่วนผสมสารสกัดอะไรอย่างเงี้ยมาจากกัญชาแต่ว่าในนี้ก็ไม่มีหรอกนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็พูดตรงๆว่ากัญชาในบ้านเราเนี่ยก็ยังเป็นแบบไม่ถูกกฎหมายละกันเนาะแต่ว่ามันก็มีแบบหลายประเทศหรือว่าหลายรัฐนะคะในต่างประเทศเนี่ยที่เขายังแบบว่าใช้กัญชาในทางการแพทย์หรือว่ากัญชาเองก็เป็นสิ่งถูกกฎหมายนะจ๊ะแต่ว่าบ้านเราผิดแต่เราก็เลยสั่งมาโดยที่ว่ามันไม่ได้มีส่วนผสมของกัญชาในนั้นนะคะมันเป็นแค่แบบว่า story ที่เขา telling เรามาว่ามันมีแบบความแบบในแง่นั้นอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อดึงดูดกลุ่มเป้าหมายที่แบบว่า ไม่ต้องมาจับนะไม่มีกัญชาในนี้นะคะแม่โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูทีละพาเลตกันนะคะแล้วก็สวอชด้วยนะคะก่อนที่จะแต่งตากันดีกว่าพาเลตแรกเลยนะคะก็คือพาเลตที่ชื่อว่า Makeup Revolution นะคะ Chill with Cannabis Sativa นะคะซึ่ง Makeup Revolution นะเราก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วเนอะเราก็เคยแบบรีวิวแบบหลายรอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเขาก็มีพาเลตนี้ด้วยนะคะซึ่งแบบว่าได้แรงบันดาลใจมาจากในแง่นั้นนะคะโอเคเปิดเลยจ้ะปิ๊ง มันมีความแบบว่าสื่อถึงความสายเขียวเป็นธรรมชาติมีความแบบอะไรอย่างนั้นแล้วก็มีเห็นปะตัวอายแชโดว์ก็มีปั๊มตาใบไม้แล้วกันอ่ะโอเคสวอชกันเลยค่ะ และนี่คือ swatch นะคะแบบเร็วๆนะคะของตัว Makeup Revolution Chill with Cannabis Sativa นะคะก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันแบบว่าใกล้ๆกันก่อนนะจ๊ะเราคิดว่าสีเขียวๆแบบนี้พูดตรงๆเลยนะก็คือไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะคะในชีวิตประจำวันของทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่มันก็เป็น story ที่สนุกสนานแล้วก็หลายคนคิดว่าพี่ดมหน่อยได้ไหมว่ามันมีกลิ่นอะไรดูลองดม ก็กลิ่นอ่ะก็คือไม่ได้เป็นแบบไม่ได้มีกลิ่นกัญชาหวานๆเงี้ยหรอไม่มี <laughs> ไม่มีจริงๆนะคะจะเห็นว่าบางอันอ่ะมันจะเป็น glitter เลยนะเป็น glitter แบบร่วนๆเลยนะอันนี้ก็เป็นแบบ glitter แบบอิส glitter ที่มันอยู่ในแบบ formula ที่มันเหมือนเจลๆนอกนั้นก็จะเป็นเนื้อ matte แล้วก็ shimmer นะก็ matte บางอันก็จะต้องบิ้วหน่อยอันนี้สวยอันนี้สวยอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเหลือบๆนิดๆนะคะอ่ะไปที่ palette ต่อไปกันเลยค่ะปิ้ง palette นี้นะคะชื่อว่า Makeup Obsession นะคะ So Dope แล้วก็มีเขียนว่า with cannabis sativa ด้วยมันก็ไม่ได้มีจริงๆหรอกเอาจริงๆปะคือเขาเรียกว่าอะไรน้ำมันกัญชงใช่ปะมันเป็นพืชตระกูลที่มันมีทั้งกัญชามีทั้งกัญชงอะไรอย่างเงี้ยที่แบบใช้ในการแบบรักษาทางด้านการแพทย์อะไรอย่างเงี้ยเรื่องการแพทย์ก็คือไปดูกันเองนะคะนี่คือ beauty ไงเข้าใจปะ ปิ้งจริงๆ อันเนี้ยก็สีไม่ได้หนีกับตัว Makeup Revolution นะคะแล้วก็มีการปั๊มลายใบไม้นะคะ7แฉกนะคะอยู่บนนั้นโดยที่เอ๊ะใบอะไรนะนะคะในแง่นั้นนะคะก็จะเป็นสีแบบรู้สึกว่ามันจะเป็นสีที่ค่อนข้างอ่อนกว่าเนาะอ่อนกว่าตัว Makeup Revolution นิดนึงนะคะอันนี้คือสีเยอะมากเลยอะมีทั้งหมด16สี และนี่คือ swatch นะคะของ Makeup Obsession So Dope ก็จะเห็นว่าสีมันมีความแบบอ่อนกว่าตัว Makeup Revolution เมื่อกี้เนอะแล้วก็เนื้อนะคะพูดตรงๆเลยว่าฝืดมากนะคะมีความฝืดๆเป็น matte ด้านๆแบบแข็งๆหน่อยอะนะที่จะต้องขุดนิดนึงนี่ว่าเดี๋ยวให้ดู2 palette นี้ก่อนนะคะที่แบบเปรียบเทียบกันเราคิดว่า2อันนี้มีแบบ Story Color อะไรเงี้ยเหมือนกันแหละนะไม่ได้ต่างกันมากนะคะก็จะเป็นเขียวน้ำตาลแล้วก็มีแบบอมทองๆอะไรประมาณนั้นนะจ๊ะแล้วก็อันเนี้ยจะสีอ่อนๆกว่าแล้วก็เนื้อแข็งกว่าแต่เนี้ยเนื้อนิ่มกว่าแต่2อันเนี้ย range ราคาก็แบบใกล้ๆกันเนาะ300-400เลยประมาณเนี้ยไม่แพงนะคะซึ่งถ้ามันมีแบบน้ำมันอะไร something อยู่ในนั้นมันต้องแพงกว่านี้มากไหมนะคะไม่มีอ่ะไม่หนีกันนะคุณภาพนะรู้สึกว่าตัวนี้จะแบบแข็งกว่าด้วยซ้ำนะนี้จะดีกว่าหน่อยนะคะอ่ะโอเคเหลืออีก1 palette นะคะซึ่งแอบบอกนิดนึงว่า palette อันนี้เป็น palette ที่แพงนะคะ Melt Cosmetic นะคะชื่อว่า Smoke Session นะคะ ปิ้งดูมีความแพงนะคะพูดเลยแล้วก็สีแบบดู rich นะไม่ได้ดูแบบว่าซีดๆเนาะมันจะมีความเข้มของสีนะคะแล้วก็ตัว shimmer นี่ดูแบบดูเวอร์ดีนะจ๊ะแล้วก็มีการปั๊มลายใบไม้ทำไมจะแฉกนะคะแบบน่าจะเป็นใบเมเปิลอะไรอย่างงี้นะคะซึ่ง palette Melt อ่ะมันมีอีกอันนึงที่ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากน่ะกัญชาเหมือนกันนะคะนั่นก็คือ palette ที่ชื่อว่า 420 ซึ่ง e 420 เนี่ยมันเป็นชื่อแบบรุ่นกัญชานั่นแหละนะที่แบบว่าพรีเมียมขึ้นมาหน่อยอย่างเงี้ยเหรอฉันไม่รู้เอาจริงฉันได้ยินอะไรพวกนี้มาจากเพลงนะคะเป็นแบบว่ามันจะมีเพลงของ CL ใช่ไหมเพลงหนึ่งชื่อว่า Lifted นะคะอ่ะโอเคเราไม่แตะเยอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวก็ชี้นำเยาวชนอะไรยังไงนะคะเอาเป็นว่ากัญชาผิดกฎหมายนะคะแต่ว่าในนี้ไม่มีกัญชาแค่ Color Story นะคะโอเคปาดเลย อู้หูอ่ะ และนี่คือ swatch ของ palette ของ Melt Cosmetics นะคะ Smoke Session จะบอกว่าอะไร เนื้อ pigment มันแน่นมากเลยนะ อันเนี้ย คือแล้วก็มีความแบบวาวนี่คือสวยมากเลยอะแล้วก็คืออันนี้มันยังไม่ได้เกลี่ยดีๆอ่ะเดี๋ยวลองเกลี่ยๆดูเห็นปะมันเนียนนุ่มมากนะคะ แล้วก็ตัว matte เนี่ยเลิศมากนะดูดิ เป็นทางยาวโดยไม่มีอะไรมากั้นนะคะ แล้วก็ตัวสีทองก็สวยดี แต่คือดูรวมๆแล้วเหมือนเป็น olive tone เป็นแบบสีแบบเหมือนมะกอกอะไรอย่างเงี้ย มันก็ตามราคาเนอะอันนี้ก็จะแพงหน่อยแหละ อันนี้ก็จะประมาณ 2,000 กว่าอะไรประมาณเนี้ยคืออันนี้แพงนะคะ แต่ก็pre มาจากSephora USA โอเค เราแบบว่า swatch กันทั้ง3 พาเลตแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็จะได้เห็นแล้วแหละว่าวันนี้เราก็คงจะแบบตามีความเขียวๆทองๆใช่ไหมโอเคอ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาใกล้ๆกันแล้วก็มาแต่งหน้ากันเลย มาเรามาขยับเข้ามาใกล้ๆกันนะคะเราจะแต่งตาให้ดูกันนะทั้งสองข้างเลยนะคะ ซึ่งขออนุญาตนะคะว่าข้างนี้นะคะเราจะใช้ 2 ตัวนี้นะที่จริงๆมันมีความใกล้เคียงกันมากๆเลยนะคะ ก็จะใช้ 2 ตัวนี้นะกับอีกข้างหนึ่งเราจะใช้ Melt นะคะ เดี๋ยวเรามาลงสีอ่อนกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะใช้สีอ่อนๆจากพาเลตนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะลงสีที่ชื่อว่า 420 นะคะ I got myself but 40 I got it about to go get lifted นะก็ติดแปรงมาอยู่เหมือนกันเด้อ ก็ยอมรับเลยว่าอันนี้ฝืดๆนะคะ ไปโดนตัวไหนมาจ้าอย่างงี้ ก็จะบอกว่าความฝืดของมันอะกลายเป็นข้อดีว่ะ เพราะว่าดันกลายเป็นแบบอยู่บนตาแล้วมันติดได้ดีอยู่เหมือนกันนะ เวลาบนแปรงนะคะ ไม่ฝืดขนาดนั้นอะเพราะว่าเนื้อแปรงมันเอาแบบสีขึ้นมาแล้วอะแต่เกลี่ยน่ะมันมีความต้องเกลี่ยเยอะๆนิดนึงเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่เท่ากันนะคะ สีต่อไปนะคะจะใช้สีอันนี้นะคะ สีที่เข้มขึ้นนิดนึงนะคะ ชื่อสีว่า Hemp ลงเว้นแบบว่าตรงกลางไว้นะคะ ไหนลอง blend ดูซิว่ามันจะกลมกลืนกันไหมนะคะ มันคือการ blend ของสี matte 2สีนะคะ ซึ่งมันก็อยู่ด้วยกันได้นะ แต่ว่าพอ blend ไปแล้วเนี่ยมันก็จะอ่อนลงหน่อยนึงอยู่แล้วนะ แต่ว่าไม่ได้ร่วงกราวอะไรมากมายนะคะ แล้วก็ยังพอสร้างมิติได้ แต่ว่าไม่ได้แบบเข้มมากนะคะ เพราะมันจริงๆมันมีสีที่เข้มกว่านี้อีกนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองแบบว่าใช้สีอ่อนๆบ้างนะคะ สีนี้เดี๋ยวจะทำฟุ้งๆขึ้นไปถึงคิ้วเลยนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้จำต้องมีความธรรมชาติใดๆแล้วนึกออกปะคือเนี้ยแต่งหน้าธรรมชาติจริงคือธรรมชาติในแง่ของวิวทิวทัศน์ในแง่ของต้นไม้ก็คือเขียวนะคะ อ่ะเดี๋ยวใช้สีแบบว่าสีเข้มนี่นะคะ เพิ่มมิติ จะบอกว่าเวลามันเกลี่ยกัน ถ้าเป็นสีเข้มมันจะเห็นได้ชัดเลยนะว่ามันเกลี่ยยากเหมือนกันนะคะ คือเมื่อกี้มันเป็นสีอ่อนอยู่ด้วยกัน มันก็เลยแบบว่ากลืนกันไปง่ายๆ แต่พอมันมีเข้มปุ๊บเนี่ยเอาละ เริ่มต้องใช้แบบ skill ในการเกลี่ยแล้วนะคะ
เธอ eye primer ไหม
ไม่ได้ทา eye primer เลย
ก็ถือว่าใช้ได้นะ
ใช้ได้ใช้ได้ถือว่าแบบโอเค ลองเกลี่ยดูแล้วนะคะ ตอนเกลี่ยดูก็ได้นะ คือก็ฟุ้งสวยอยู่นะคะ แต่ว่าต้องใช้จิตใจในการเกลี่ยประมาณนึง ไม่ใช่แบบว่า3-4ได้เลย อย่างนั้นต้องแบบว่าอยู่กับเขาหน่อย ถ้าเป็นภาษา beauty blogger คือ give a little bit love นะคะ คือแบบว่ารักเขาเพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่บางครั้งเราไม่มีอารมณ์จะรักเราก็ไม่เอาไม่ใช้นะคะ จะเห็นว่าการ blend สี matte matte เข้าด้วยกันนะคะ ก็อยู่ด้วยกันได้นะ แต่ว่าต้องให้เวลาเขานิดนึงนะคะ ก็ไม่ได้แบบว่า3-4ได้เลยด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะต้องแบบเกลี่ยเพิ่มขึ้นมากว่าแบบสีธรรมชาติ หรือว่าสีอายแชโดว์แบบแพงๆ ตามปกติที่เราแบบ3-4ได้เลยอย่างนั้นนะต้องนิดนึงนะคะ โอเค พาเลตนี้ก็เดี๋ยวลองตัวที่เป็นแบบ shimmer อันนี้นิดนึงแล้วกันเนาะ แปรงแบนๆนี่แหละนะกดลงไป
คำถามอะแต่งไปไหน
แต่งไปพืชสวนโลก พาเลตนี้ก็คือค่อนข้างใช้แบบหลายอันแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวลองสีแบบเนื้อเนื้อดูซิว่ายังไงนะคะ ก็ได้อยู่ แต่ก็ไม่ได้แบบเนื้อขนาดนั้น คือเราไม่ได้ลงบนสีผิวด้วยนะ ลงบนสีเขียวมันก็เลยดูเป็นแบบเขียวอ่อนได้นะคะ
อีกนิดนึงไปยันคิวแล้วนะ
คือถึงคิ้วแล้วเว้ย มันคิ้วแล้ว มันไม่ได้ว่าแต่งหน้าแบบคิ้วๆก็คือถึงคิ้วเฮ้ยมันก็ไม่แย่นะ อันนี้คือถึงตอนสวอชนะคะ มันจะฝืดๆมากๆเลยดูแบบสวอชไม่ขึ้นเลย แต่ว่าพออยู่บนแปรงอะได้อยู่ เดี๋ยวเราสวิชมาที่พาเลตนี้กันบ้างเนื้อจ้ะจริงๆพอดูพาเลตนี้กับพาเลตนี้กลายเป็นว่าอันนี้มีเขียวที่เป็น option ให้เราเลือกเยอะมาก แต่กลายเป็นว่าอันนี้กลายเป็นแบบมีเขียวแค่เหมือนแบบจริงๆพาเลตนี้ควรจะเป็นพาเลตแบบจระเข้ยังไงไม่รู้ว่ามันเหมือนเป็นสีแบบ deep deep แบบคือมันไม่มีเขียวแบบอะโวคาโดเขียวแบบสว่างๆ
มันไม่หลากหลาย
ใช่ อันนี้หลากหลายกว่าเนอะอ่ะเดี๋ยวลองดูอันนี้ก่อนละกันเนอะดูว่าเนื้อจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองอันนี้ที่เป็นแบบ อุ๊ย ได้อยู่นะ ลองเกลี่ยดูซิ มันคืออันนี้เหมือนเป็นเขียวแบบเขียวมิ้นท์ที่ lean ไปทางฟ้าหน่อยนะคะ อันนี้คือเนื้อ matte อยู่นะ ยังไม่ได้แตะอะไรที่เป็น shimmer เลยนะ เดี๋ยวเรามา on top shimmer ทีเดียวนะคะ แต่จะดูว่าเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้มันลงมันเขียวมิ้นท์มากเลย แต่พอมันเกลี่ยไปเกลี่ยมาแห่หายไปแล้วอ่ะ หายไปเลยอ่ะ คือเหมือนไม่เคยมีอยู่บนนั้นเลย ใช้ไม่ถูกเลยอ่ะอันนี้ Candy Land นะคะ สีชื่อ Candy Land บุ้ม โอเคอันนี้ได้นะ shimmer นี้โอเคเดี๋ยวลอง shimmer ที่เป็นเนื้ออีเกตล้วนๆอันเนี้ย คือมันจะมาทำลายลุคนี้ปะวะ ลุคนี้มันกำลังสวยนะ โอ้ยร่วงสุดฤทธิ์อะอันเนี้ยก็คือไม่เจ๋งจริงไม่ต้องใช้นะ หรือว่าไม่ได้แบบไม่ได้มีไลฟ์สไตล์ที่นั่งอยู่บ้านแล้วล้างอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องทำนะ เพราะว่าออกไปข้างนอกร่วงกราว to the floor แน่นอนนะคะ เอาเป็นว่าอีที่เป็นแบบเนื้อ glitter ที่อย่างเงี้ยไม่ผ่านนะคะ สีทองบ้างละกัน เอาจริงเป็นสีทองที่อะไรเดี๋ยวให้ดู ปนัดดาไปเลยเพราะอะไร
บุม
บุ๋ม อยากร้องไห้แล้วว่ะ
พี่ทาอะไรอะ
อยากร้องไห้แล้ว
เละเทะตอนแรกก็ดีอยู่แล้วเนี่ย
ก็คือการรีวิวปะพิมพ์ก็ไม่รู้ว่าซันว่ามันดีไม่ดีว่าซันเพราะว่า confirm มา4 4 4 32 4 28ว่าซัน สีทองนี้นะคะ ทายังอ่ะ เอ้ยทายังทรมานมากเลยกันเนี่ยถ้ามันไม่ได้จะเสร็จวะเนี่ยอันนี้
ลองหลายอันแล้วนะ
เบิ้ลเข้าไปเพราะว่ามันโดนแบบ shimmer มันกลบหมดแล้วเมื่อกี้
อ๋อโอเค
แล้วแต่เลยเดี๋ยวพูดทีเดียวเอาเป็นว่า2ตานี้ที่ใช้อันนี้นะคะก็ดิฉันพอจะรู้แล้วว่าดิฉันจะให้ใครผ่านไม่ผ่านนะคะแต่ว่าตาข้างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาใช้ Melt Cosmetic กันทำไมถึงใช้ Melt Cosmetic อันนี้ตาเดียวเลยเพราะว่ามันแพงมันมีแค่8 สี
มีแค่8สี
แต่ว่ามันแบบมาแบบคุณนะอ่ะฉันพูดเลยนะฉันไม่มีไอเดียกับมันเลยว่า <laughs> ฉันจะลงอะไรก่อนหลังอ่ะโอเคฝั่งนี้นะคะเดี๋ยวจะเริ่มที่ Sour Diesel นะคะอันนี้ อุ๊ยตา
เฮ้ยทำไมอยู่บนตาน้อยหนึ่งแล้วมันไม่ค่อยเขียวอ่ะ
ไม่เขียวเลยอะทำไมอย่างนั้นนะแต่สวัสดเมื่อกี้ก็เขียวเว้ยก็ขึ้นมาอยู่ก็ฟุ้ง
เฮ้ยทำมีเบ้าตาเลยนะนี่
แต่เนี่ยเห็นว่าเป็นขั้นแบบสุดๆอะ อะไรทำไมไม่ อ่ะโอเคไปต่อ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 อ่ะเดี๋ยวลองใช้สีแบบว่านี้ละกันเมื่อกี้เราใช้สีแบบมะกอกไปแล้วนะคะเดี๋ยวลองใช้สีที่มันดูเขียวขึ้นนะคะ อันนี้ไม่เหมือนกับอันนี้นะ อ่ะอันนี้คือเกลี่ยแล้วดีอยู่นะคะนี่เห็นไหมเธอเวลาเราเกลี่ยไปอ่ะมันฟันหลอขึ้นมานิดนึงอ่ะฉันว่ามันต้องใช้กับ
ให้เขียว
primer ว่ะการทำสีที่เข้มๆอ่ะยากมากอ่ะเราลองใช้แปรงฟูๆแล้วกันเพิ่มเลยเพราะเมื่อกี้เราเป็นการกดนะจริงๆก็คือเหมือนข้างนี้คือ you have to give a little bit love นะคะต้องเกลี่ยไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ต้องมี eye primer ว่ะไม่ชอบตรงนี้เลยมันแบบยังหลอๆอยู่นะคะเดี๋ยวจะใช้สีนี้นะคะมันดูแบบ ที่สุดเลย นิ้ว
อืม
อันนี้พี่ต้าใส่คอนแทคเลนส์สีอะไรอะคะ
ไม่ใช่อันนี้อายแชโดว์ค่ะ
คอนแทคเลนส์สีอะไรอะคะมันเขียวมากเลยค่ะคืออันเนี้ย
จุ่มมาก
สิ่งที่ดีมากของ shimmer นี้นะคะคือมันเบิ้ลเข้าไปแล้วมันยิ่งดูแบบตึบอะแล้วเนื้อมันแห้งจริงแต่ว่ามันเป็นแห้งที่ทับกันได้เรื่อยๆอะอ่ะโอเคเดี๋ยวจะสีทองอุ้ยตื่นเต้นสีทองอันนี้มากเลยอะ โอปาดิโทเกินไปไหมนะคะเดี๋ยวจะใช้สีทองอีกทองหนึ่งแล้วกันที่แบบใต้ตานะคะเป็นทองแบบนี้นะ เดี๋ยวจะเอาสีเข้มอันนี้นะคะไล่กลับเข้ามานิดนึงนะคะ เนื้อ matte ทับบน shimmer shimmer ก็กลืนๆไปได้นะคะบางอันมันจะทับลงบน shimmer ไม่ได้นะแต่นี้คือทับได้นะจ๊ะ อ่ะตรงนี้นิดนึงนะคะสีสว่างที่สุดนะคะสีเขียวๆเกินไปไหมอ่ะรู้สึกว่าใช้แปรงผิดประเภทนะคะเปลี่ยนก่อน นาคี2
ตอนฉันแต่งไป
ภาค 1ภาค2ถึงบอกแล้วว่าแต่งไปบูชาคารวันอะไรอย่างเงี้ยได้เติมข้างหลังนิดนึงนะคะให้มันแบบจึ้งๆนะคะแล้วเดี๋ยวก็เสร็จแหละนะคะอยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหมมันเยอะไปอ่ะทำไงดีอ่ะฟอกเอาล่วงกระจายระนาวเลย
นี่เพิ่งรู้เหรอ
แต่มันยิ่งลงมันยิ่งเข้มว่ะอันนี้คือ happy นะอ่ะเอาเป็นว่าเสร็จจริงๆแล้วนะคะสำหรับ Melt Cosmetic เนี่ยตาข้างนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปแบบว่า clean พวก fall out อะไรต่างๆนะคะปัดขนตานิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมากันค่ะว่าจะเคาะอะไรบ้างไม่เคาะอะไรบ้าง นือจ้ะ
และนี่คือลุคกัญชาของคุณน้อยห
กินกัญชาลอยมาแต่ไกล ทั่วชีวิตคิดสั้นทำไม beauty blogger ไทย ติดคุกเพราะรีวิวกัญชา นอกเรื่องนิดนึงคุณผู้ชมเคยมีคนมาคอมเมนต์ว่าฉันเหมือนตลกคนนึงแล้วฉันก็เอ๊ะใครวะสักพักหนึ่งบอกว่าอรชรก็คงเหมือนแหละ เราต้องฟังเขาด้วยอะไรด้วยนะคะอ่ะโอเคค่ะ อันนี้ก็คือลุคนะคะที่ได้จากพาเลตที่ได้แรงบันดาลใจมาจากกัญชานะคะ3พาเลตนะคะ ฝั่งนี้นะคะนั่นคือพาเลตที่เป็น Makeup Obsession นะคะ อันนี้แล้วก็ Makeup Revolution นะคะ 2 อัน vision เลยเยอะแยะนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะจ๊ะก็จะใช้ Melt Cosmetic นะคะ เดี๋ยวมาเคาะกันทีละตัวเลยแล้วกันนะคะ ตัวแรกนะคะ Makeup Obsession So Dome เคาะมีคะเคาะมีคะ เคาะค่ะ เออ อันนี้เคาะ เออ เพราะอะไรหนึ่งก็คือ เราตอนแรกเราจะไม่เคาะนะ อันนี้พูดตรงๆ ตอนที่สวัสดสีรู้สึกว่าฝืดๆไงไม่รู้ แต่เวลาลงบนตานะคะ อีความฝืดเนี่ยมันกลับกลายเป็นข้อดีนะ แล้วก็อายแชโดว์แบบเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราอะสวัสดได้นิ้วอะเราก็วางแล้วอะนึกออกปะแต่พอใช้บนตาจริงๆอะเฮ้ย มันได้นะคะ เกลี่ยเกลออะไรอย่างเงี้ยได้ แล้วก็ไม่ได้ใช้ eye primer ก็ยัง work ได้นะคะ ตัวเนี้ยแล้วก็มีความเขียวให้เลือกหลายเขียวดูดิ โทนเหลืองที่สว่างเขียวแบบอะโวคาโดเขียวอะไรอย่างเงี้ยเยอะนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ติดนะว่ามันเป็นแบบได้แรงบันดาลใจมาจากกัญชาหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะบอกว่ามันเป็นพาเลตที่แบบสีอะโวคาโดพาเลตสีใบไม้สีสปริงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังแบบพอได้ ต่อไปเลยค่ะ Makeup Revolution นะคะ Chill with Cannabis Sativa นะคะ เคาะมีคะเคาะมีคะ <laughs> ไม่เคาะสิคะคุณแม่ค่ะ อุตส่าห์แบบว่าแต่งตัวแบบสีเดียวกันเลยนะเนี่ย อันดับแรกที่แบบไม่เคาะเลยนะคะ นั่นคือความเขียวใน range ของมันนะมีน้อยมาก คือมันเป็นเขียวในโทนที่มืดๆแบบโทนตุ่นๆหมดเลยนะคะ มันจะไม่มีสีโทน bright สีโทนแบบอมเหลือง หรือว่าสีสังขยาอะไรอย่างเงี้ยที่เราสามารถเอามาเล่นแบบได้หลายๆลุคนะคะ มันก็แอบยากนิดนึงด้วยนะคะ แล้วก็ formula ที่เป็น shimmer นะคะแทบไม่ติดเลยนะคะ แล้วก็ formula ที่เป็นอีตัวเกล็ดๆนี่คือพา shimmer บางอันก็เป็นแบบเนี่ยเป็นบุ๋มบุ๋มบุ๋มกดไปแล้วแบบบิมบิมบุ๋มบุ๋มบิมบิมแบบไม่รู้อะเออแต่ตลับอะสวยแต่แบบ
แต่ดันเสือกทำตลับ
formula ข้างในคือ พากัดและสุดท้ายนะคะ Melt Cosmetic นะคะ ที่เป็น Smoke Session Palette อันนี้นะคะ นี่ตาข้างนี้เลยเต็มๆนะคะเคาะมั้ยคะเคาะมั้ยคะคุณผู้ชม อันนี้คือเดายากมากว่าจะเคาะหรือไม่เคาะนะคะ แต่เคาะค่ะ แต่ remind ไว้นิดนึงนะคะ เป็นการเคาะที่เคาะสัก 50%ละกัน คือไม่ได้แปลว่ามันไม่ดี แต่มันดีในแง่ของการมีcondition อะไรบางอย่างอ่ะเล่าให้ฟัง สิ่งที่คิดว่าเป็นข้อดีนะคะ นั่นก็คือเนื้อ matte นะ เนื้อ matte ที่สามารถเติมลงไปแล้วยิ่งทึบเข้าไปได้ Keep in mind ไว้นิดนึงว่าควรจะใช้กับ primer นะคะ เพราะว่าตอนแรกที่เห็นว่าเราเป็นแบบว่าเป็นฟันหลออ่ะ มันแบบเนอะเห็นว่ามันเป็นขั้นๆ เพราะว่าตาเรามันจะมีแบบเหมือนอาจจะมีน้ำอยู่แบบก่อนหน้าแล้ว เพราะว่าเราแต่งข้างนี้กันไปแล้วข้างนี้มันแบบ 3 4 ผ่านกาลเวลาไปมา มันก็อาจจะแบบมีความ moist เพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็คือจะต้องแบบว่า work กับ texture ที่น่าจะต้องใช้ primer ถึงจะดีนะคะ แล้วก็เวลาเสร็จแล้วนะคะ พอลืมตาหลับตาอะไรเงี้ยอีตัวขั้นบันไดที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากการแต่งคือก็ไม่เกิดขึ้นเลยนะคะ เพราะว่าตัว matte อ่ะมันแบบทึบ ทึบๆลงไปแล้ว อันดับที่2นะคะตัว shimmer มีความละเอียดมาก แล้วก็ไม่เป็นแบบเขาเรียกอะไรไม่เป็น chunky อ่ะไม่เป็น shimmer ราคาถูกที่แบบเป็นเม็ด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 เห็นอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ อันนั้นไม่ใช่แต่ว่าเนี้ยเป็น shimmer ที่ยิ่งเติมยิ่งทึบ แล้วก็เป็น shimmer ที่ทำงานได้ดีนะคะ แล้ววิงมาก แล้วก็เป็น shimmer ที่สมมุติว่าเราลง shimmer ไปก่อน แล้วลง matte ทับไป มันยังสามารถทึบไปได้แบบคือ matte มันยังปิดไปได้อะเนาะด้วยความที่แบบเนื้อ matte มันดีด้วย shimmer มันก็ยังพอแบบบิวได้นะคะ อันที่ 3 ก็คือเนื้อของมันทั้งหมดนะคะ มีความแบบคงตัวที่เท่ากันเกือบหมดเลย คือมันไม่มีเนื้ออันไหนที่ต่างกันมากอะอย่างเนื้อ matte 2อันเนี้ยที่เราลงไปตอนแรกนะคะ มันก็จะแบบด้วยความที่เราลง pure ๆไปอันแรกนะมันอาจจะมีการสะดุดบ้างที่เห็นเป็นขั้นที่เราแบบอีหยังวะนะคะ ที่เราแบบว่าเริ่มถอดใจแล้ว แต่พอเราเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลมันเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็ทึบให้ได้นะคะ ฉะนั้นพาเลตเนี้ยที่ 50%เคาะก็คือเรื่อง formula มันดีมาก แต่อีก 50%ที่ยังไม่แบบเหยียบสุดแรงเกิดคือยังนะคะ เพราะว่าหนึ่งก็คือมันไม่ได้เป็นพาเลตที่ user friendly อะสีเสริมมันไม่ได้เกิดมาเพื่อการที่เอามาใช้ได้บ่อยๆ แล้วก็ในราคานี้กลับได้มาแค่ 8 สีมันแพงนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ formula มันจะต้องเป็นคนที่ทาตาแบบค่อนข้างทาเยอะทาเป็นอะคือคนที่ต้องมีแบบ skill การแต่งหน้าประมาณนึงด้วย
ซึ่งคือนิกกี้ tutorial เลย
คือ เราก็ไม่ได้บอกว่าเราเก่งนะ
คุณเธอไป
แต่ว่าเราอะพยายามบิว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 ให้มันแบบจงได้ก็คือมันก็ทำได้นะคะ แต่ถ้าใครที่แบบว่าไม่ได้ถนัดการแต่งตาแล้วอยากจะ
มือบรามือบราเวอร์
ใช่ มันซื้อมาตอนแรกก็จะรู้สึกว่าแบบมันยากจังเลย มันเข้มเกินไป มันต้อง blend มันต้องอะไร คือมันอาจจะต้องแบบเป็นคนที่คลุกคลีกับอายแชโดว์นิดนึงนะคะ ถึงจะใช้แบบแบรนด์เนี้ยได้นะคะ แล้วก็เนื้อเนี่ยก็เอาจริงก็คือแน่นมาก คือเป็นเนื้อที่แน่นทึบมากนะคะ แล้วสีไหนสีนั้นเลยนะคะ แล้วแบรนด์เนี้ยส่วนใหญ่ในพาเลตก็จะเป็นสีประมาณเนี้ยสี deep deep ที่แบบลงไปครั้งแรกจะตกใจมาก ก็จะรู้สึกเข้มแล้วเหมือนไปต่อไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าใครที่ใช้เป็นๆหน่อยอะไรเงี้ยก็จะใช้ได้นะคะ ก็แนะนำแหละสำหรับใครที่ใช้แบบว่าอายแชโดว์อยู่แล้ว หรือว่าอยากลองแบรนด์นี้ก็ลองได้ไม่ถึงกับแย่ แต่ว่าก็ keep in mind ไว้ว่ามันเป็น
ครึ่งครึ่งนะ
สถานการณ์ในแง่นั้น อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็คือมาลองทั้ง 3 พาเลตให้ดูเลยนะจ๊ะ แล้วก็แต่งด้วยนะคะ แล้วก็เสี่ยงคุกเสี่ยงตารางนิดหน่อย แต่ก็บอกไปแล้วว่าพาเลตนี้ได้แรงบันดาลใจ you know ไม่มีกัญชาในนั้นนะคะ ไม่ต้องมาจับดิฉันนะคะ มันไม่มีอะไรที่แบบว่าผิดกฎหมายในนี้นะคะ อ่ะโอเค เป็นแบบว่าความสนุกสนานของโลกเมคอัพละกันเนอะว่ามันมีอะไรแบบนี้ด้วย ซึ่งเราคิดว่าถ้าเกิดว่ามันแบบอยู่ในประเทศไทยคอนเซปต์แบบนี้ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นหรอกอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะดูแบบเนอะ
ไม่อาจจะเป็นใบเมเปิลไง
ในแง่นั้นแบบเบิร์นแต่ว่าหลายสีจังเลย โอเคค่ะ วันนี้ก็มาแบบว่าลองทั้ง3พาเลตให้ดูแล้วอะไรแล้วนะคะ ก็ใครชอบนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้นิดนึงนะคะ เอ้ยดูจบแล้วก็สนุกหัวเราะแล้วปิดไปเลยไม่ได้
แต่ถ้าไม่ชอบ
ถ้าไม่ชอบก็ กดไลค์แบบฝืนความรู้สึกเราต้องเอาแล้วนะจุดๆนี้นะคะ เพราะว่าสายเขียวเราดักทางแล้วนะคะอ่ะโอเค ใครที่อยากให้ลองอะไรใหม่ๆอย่างนี้ก็บอกกันมานะคะว่ามันมีอะไรอย่างนี้ด้วยก็ที่คอมเมนต์ข้างล่างคอมเมนต์ได้นะคะ ตรงนี้ไม่ได้ส่วนตกแต่งนะคะ คุยกันได้นะคะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ไอ้โลกนี้ไม่มีหัวใจใครแน่นอน ยิงไล่ชายร้อนหยอกย้อนกันปีปน กิ่งกอกหลอกลวงกันเวียนวน ได้ ไม่เชื่ออีกแล้วว่าใจของพวกมนุษย์ หยุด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 จุดฉันในรองนะ จะอยู่กับเธอจนวันตาย ไปแล้วโอเค อุ๊ยอะไรผ่านๆหน้าคะอ๋อตารางคุก
วิญญาณ <laughs>
<laughs>
I got myself a 40, I got myself a shorty.